สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ต้องเรียกว่าเซ็ตเนี่ยอยู่ในจุดสำคัญนะครับ เพราะว่า ขึ้นมาในจุด ห้าสิบ สัปดาห์ได้นะครับโดนทุบลงมานะครับ แล้วก็ยืน ยืนได้นะตอนนี้ก็ยืนแถว เส้น ห้าสิบ สัปดาห์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ประมาณเดือนหนึ่งแหละนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดจุดจุดที่สำคัญนะครับ คือถ้าเกิด ยืนได้นะครับ ถ้าเกิดยืนได้ก็มีโอกาสนะครับที่จะ ไปได้อีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วอะไรล่ะที่มันจะดันเซตได้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดพวกกลุ่มพลังงานนะครับ มันเริ่ม กำไรค่อนข้างโอเคนะครับ น้ำมันฟื้นอะไรฟื้นความต้องการมานะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ตัวที่อาจจะมียากหน่อยนะครับ ก็คือพวกกลุ่ม ปิโตรเคมีนะครับ อ่าเพราะว่า demand จากจีนก็ยังไม่ค่อย เหมือนมันยัง oversupply อยู่นะครับ โอเค ถ้าเกิดกลุ่มไอ้พวกพวกนี้มานะครับ เดี๋ยวเซ็ตก็จะ กำไรมาของมันเองนะครับ ก็ไม่น่า ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ วันนี้นะก็มีข่าว ก็คือ อ่า เรื่องของกลุ่มพลังงานนะครับ ก็เขาก็ว่านะครับจะเป็นเรื่องของการลดค่าไฟนะฮะ พ่อใหญ่ทักษิณออกมา บอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวค่าไฟจะลงสามบาทเจ็ดสิบนะ พอพูดสามบาทเจ็ดสิบแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โห ดูกราฟ day นะฮะ ตอนเช้านี่คือทุบลงมาแบบ กระจุยกระจายจริงๆนะฮะ อันนี้ จี พี เอส ซี นะครับ มาดูกราฟกันบ้างนะครับ กราฟก็โดนโดนทุบลงมานะครับ แต่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ B กริม B กริมก็โดนทุบลงมาเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ เด้งแล้วนะครับ เด้งแล้วก็ โอเคนะฮะ ปัญหานะครับ ปัญหา ของค่าไฟนะครับ ที่มันแพงส่วนหนึ่งก็คือ มาจาก ค่าไฟพื้นฐานนะครับ เพราะว่า มีโรงไฟฟ้าเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็แล้ว จี ดี พี มันโตไม่ทันนะฮะ ตัวหาร ตัวหารมันก็เลยเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติ เอา Data Center มาลง เอาอะไรมาลง โอ้ เดี๋ยวมันก็พอนะ <laughs> เออ พอการใช้ไฟเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่าไฟต่อหน่วยมันก็ ค่าไฟพื้นฐานนะนะครับ มันก็ drop ลงเองนะครับ อ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ กันไว้อยู่นะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือในส่วนของ ตัว การขาดทุนนะครับของกองทุนน้ำมันเอ้ยกองทุนเชื้อเพลิงนะ ก็คือ ช่วงน้ำมัน แพงนะน้ำมันแพงก็ใช้เงินเนี่ยเข้ามาอุดนะครับพอน้ำมันเริ่มลงมาแล้วก็ทยอยใช้หนี้ไปนะครับตอนนี้ก็ หนี้กองทุนน้ำมันก็เริ่มลงแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะเหลืออีกเยอะเยอะเหมือนกันนะครับเคยไปสูงสุดที่แสนกว่าล้านตอนนี้ก็ลงมา สามสี่หมื่นได้แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ สุดท้ายคือภาษีฮะ แต่ภาษีก็คงไม่ลดหรอกนะฮะ เออก็คงใช้พวกกองทุนน้ำมันพวกเนี้ย ลดเอานะครับมาดูความเห็นโบรกกันบ้างนะฮะว่า เป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค เอ่อ ต้องเรียกว่ามันจะมีโรงไฟฟ้า สองประเภทนะครับคือ ไอ พี พี กับ เอส พี พี จี พี เอส ซี B-Grim นะครับอันนี้จะเป็นโรงไฟฟ้า ที่มีสัดส่วนของ เอส พี พี ค่อนข้างเยอะนะครับ เอส พี พี คืออะไรนะครับก็คือ เหมือน ซื้อ ซื้อก๊าซมาเองนะ ซื้อจากปตท.บ้างนำเข้าเองบ้างนะครับแล้วก็มา มาปั่นไฟเองนะฮะขายเองลูกค้าใครตามก็ตามผู้นิคมเป็นหลักนะฮะ โอเค ทีนี้ แปลว่าอะไรพอค่าไฟ ราคาขายมันลดลง แต่ต้นทุนน้ำมันมันเท่าเดิม ก๊าซมันเท่าเดิม แกปก็จะลดลงนะฮะไอ้สองตัวนี้ก็เลย กระทบหนักสุดแต่ถ้าเป็นกราฟราชบุรีเอ็กโก้ พวกนี้จะมีของ ไอ พี พี ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ ขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็การฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นคนรับต้นทุนเองนะครับ อันนี้กระทบน้อยนะครับ สองตัวนี้กระทบเยอะนะครับ โอเค ก็จะมี adder นะปีปีหกแปดนะก็ อันนี้จะไปกระทบนะครับจะไปกระทบในส่วนของพวก โลก ไอพลังงานทดแทนนะครับ อ่าแต่ว่าหลังๆก็ไม่ก็ไม่เห็นจะมีพลัง <laughs> มันก็ไม่มี adder แล้วนะโรงไฟฟ้าหลังๆนะครับก็ โอเคก็ แปลว่าอะไรแปลว่า ค่าไฟต่อหน่วยไม่ใช่สิ ไอ้ค่าไฟรวมนะครับต้นต้นทุนการผลิตรวมก็จะ เอ่อก็จะลดลงไปด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขยายเวลาจ่ายคืนค่า เอฟ ที นะครับ โอเคก็คือกฟผ.ออกต้นทุนค่าก๊าซไปก่อนอ่า เอฟ ที ก็เอามาบวกอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> กฟผ.นะก็ของรัฐก็อ่ะช่วยหยวนๆหน่อยยืดๆกันนะครับปตท.ก็รัฐถือหุ้นใหญ่นะครับก็เฮ้ยช่วยชาติหน่อยนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อขอให้ลดอัตรากำไรลงนะฮะ คืออันนี้ไม่ได้ขอนะ ก็คือ ท่านท่าน ท่านลดค่าไฟรายได้เราก็ลงอยู่แล้วนะฮะ โอเค อ่ะแต่นี้ผมว่าก็คงมีการคุยกันมาก่อนแล้วนะครับ อ่ะก็คือเท่าที่ดูคือ วิธีก็คือใช้ใช้การคุยกันนะครับ อันนี้ก็คุยกันได้นะ อันนี้ก็ก็ สองกับสามนี่รัฐรัฐถือหุ้นอยู่แล้วนะครับ สี่นี่ก็ มันก็ก็ต้องคุยกันแหละนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นไปได้ อ่ะ โอเคก็ ค่า adder นะก็ลดลงมาได้วันละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อันนี้จะทยอยหมดนะครับ เห็นว่าหุ้นหุ้นบ้านเราหลายๆตัวเนี่ยพอ adder หมดก็โอ้ยกำไรลดลงขาดทุนกัน เยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะอันนี้ก็ นี่คงค้างกฟผ.นะครับกับปตท.ก็ ลงไปได้นิดนึงนะครับจาก สามจุด หนึ่งห้า นะครับอาจจะลดลงมาถึง สามจุดเก้าห้า นะครับก็เหลืออีก ยี่สิบ สตางค์ให้ทุบนะครับ <laughs> แน่นอนจริงๆก็ดูว่าจะไปทางไหนนะครับ กสิกรนะครับก็บอกว่ากลุ่มที่กระทบก็คือ Utility นะครับแล้วก็ Industrial Asset Asset นะครับ ก็จะอย่างพวก นิคมต่างๆนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็กระทบนะครับ ตัว อมตะนะครับ หรือว่านิคมตรง นั่นก็กระทบเหมือนกัน ยุทธยายุทธยา โรจนะนะครับก็ก็กระทบอยู่นะครับ โอเคเพราะว่าจะขายไฟได้ ลดลงนะ โอเคแต่ว่า คนที่กระทบสุดก็คืออันนี้ จี พี เอส ซี B Grim นะครับ อ่ากราฟกราฟเล็กน้อยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นที่เขาไอ้คำว่า sensitivity เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คือวัดความไวว่าเอ๊ะถ้า เอฟ ที เปลี่ยนเนี่ยกำไรจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็น ในเชิง stat กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค อ่าก็ต้องใช้ตังค์อีกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่าที่ตลาดตกใจเพราะว่าเขาตกใจข้อนี้ฮะ ลดอัตรากำไรลงนะครับกำไรก็จะ ถูก drop ลงไปนะครับ โอเค ซึ่งซึ่งเอาจริงนะนะครับผมว่า ตลาดก็ take action มาได้สักพักหนึ่งแหละนะครับ เห็นว่าราคาก็คือแทบจะทำ new low กันเลยทีเดียวนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ไม่น่า ไม่น่าห่วงอะไรนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ทุบกัน พอสมควรแล้ว <laughs> นะครับ วันแรกเปิดมาก็ทุบเดลต้าก่อนเลยนะฮะ เอออันนี้เป็นเรื่องของภาษีนะครับอพอหายตกใจก็เริ่มกลับมานะอีกวันนี้ เมื่อวานนะครับก็เรื่องของโรงไฟฟ้านะครับ อ่ะคือถ้าทุบให้มันจบๆไปนะฮะทุบมันทุก sector เลยนะครับ มันก็คง ผลกระทบนะครับก็น่าจะ ชินแล้วนะครับ โอเค ก็ขอให้นะครับเซตปีนี้สาธุนะครับ ที่ต้นร้ายแบบนี้นะครับ ต้นร้ายแล้วก็ขอให้จบด้วย ปลายดีนะ นะครับ ก็คือ เดือนมกราอาจจะ return ไม่ดี แต่แบบ ทั้งปีต่อไปจากนี้นะครับ ขอให้ ฟื้นกลับมาปัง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 นะครับ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมรับฟังวันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ